แสดงที่ไหน ให้เราเป็นกันเอง จึงกลั่นมาเป็นบทเพลง คลื่นเพลงอยู่ในหัวใจ ชื่อนิตยาเมืองบังไฟแสน อย่าลืมนะแฟน ทั่วแคว้นแฟนจ๋าอย่าลาย ถ้าดังเมื่อไรจะไปรับใช้ทางไกลไกล ฝากเสียงนี้มาให้เป็นแรงใจมิตรเพลงทั่ว แดน ชื่อนิตยาเมืองบังไฟแสน อย่าลืมนะแฟน ทั่วแคว้นแฟนจ๋าอย่าลาย ถ้าดังเมื่อไรจะไปรับใช้ทางไกลไกล ฝากเสียงนี้มาให้เป็นแรงใจมิตรเพลงทั่ว แดน สวัสดีนะคะ กราบสวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องบ้านน้องคำใหญ่ทุกท่านและกับบ้านการเลื่อนเคียงนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานนิยมบันเทิงศิลป์กะดีใจหลายหลายนะคุณพ่อคุณแม่เนาะที่ได้นำทีมงานมาเยี่ยมมายามอีพ่ออีแม่พี่น้องบ้านของเฮานะคะลูกหลานนิยมบันเทิงศิลป์นะคะพี่น้องก็เป็นหมอลำวงน้อยๆนะคะบ่มีนายทุนกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่แต่ว่าขันใดแรงเชียร์แรงใจจากคุณพ่อคุณแม่ก็คงสิ ดีใจขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อัศจรรย์ใจมาไปมาบ่อยากยาง
เอา อีหยังอาจารย์ เสียงอีหยัง
มีตาวิ่งแล้ววิ่งทะยานเต้นเล่นแล้วเอา
โอ้ย อันหมอลำมีจักคณะหัวหน้ามื้อนี้
อัศจรรย์ใจผู้ใส่หาย
ก็ว่าอยู่นั่นล่ะ
ฮะ
บอกก็ว่ามันคณะข่อยคณะเดียว้เนี่ยแหละ
พี่น้องเอ ย
ว่าเป็นมาคณะนิยมบันเทิง
มาหลายอยู่ตัวค่ะ
บันเทิงศิลป์นั่นคณะเดียวเท่านี้
เจ้าเหลียวเบิ่งดูมันมาแต่ใส่
โอ้ยก็หันมาฟังทั้งพี่นะก่อน
เอา
โอ้ย
มาแต่ใส่คะ
อันได้ยินเพิ่นนั่นว่านิตยามาเล่นอยู่นี่สนอกค่ะแล้วว่าสิมาสมัครหมอลำฉันเนี่ยมือเนี่ย
อ้าว โอ้
เจ้าว่าสิมาสมัครเป็นนางเอกติ
ย
อันหัวหน้าโทรไปว่าล่ะมาลำซอยแม่เนี่ยว่าจันว่า กระเตงแม่มันสุดลำโลดแล้วบัดมาหอดให้เล่นตลกแหม่
โอ้
บ่อยากฟังลำจากน้อยเนี่ยบอกค่ะ
ก็อยากว่างอยู่เลยล่ะค่ะ
ก่อนนี่ที่สุดเลยได้ค่ะมอบเพื่อผู้ชายหน้าเวที
อ๋อจังสี่พอดีทีมงานเฮาขาดนางเอกอยู่เด้
ค่ะนางเอกสิค่ะเลี้ยงอย่างนอ
ค่ะ เรื่องอีหยังอาจารย์
จังว่าบ่มีที่ดาสร้างกันแล้วกันนะเรื่อง
อาผู้งามอยู่นะคะ
มื้อนี้เขาจะเล่นเรื่องหยัง คุณรู้นางไอ
อันออกมาผู้ละคนว่าเอาอีสุดแดงๆเนี่ยผู้ใดพนาพ้นสงสัยฉันเด้อค่ะ
อ๋อ เรามาจากใส่ซื้อว่าจังใดคะ
บ่ต้องสงสัยดอกค่ะนี่แหละนางเอกเสียจังฟ้าอีกะเต็นนั่นแม่แม่
อาจารย์เสือสังฟ้ามาจากช่องใดฮะ
อันนี้มันโมเมนต์กระเต็นแล้วนี่
อันหยังซะ
อีกคุ้มอืดตัวนี้ มันคือนกขุมอืดนะ
จบมือขึ้นนี่บ่ได้เบิ่งจะบ่ข่าวว่านา
อันไหนก่อนคะ
โอ้ยก็มักอยู่น่ะล่ะก็เคยได้เบิ่งอยู่
อัน